สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ข้อหกเลยนะคะ ข้อที่หก โจทย์กำหนดว่า เจนและตะวันมีถังขนาดเดียวกันคนละหนึ่งใบ แบ่งความสูงของถังออกเป็นสิบส่วนเท่าๆกัน แจนและตะวันตักน้ำใส่ถังได้ปริมาณตามแรงเงาดังนี้นะคะ นี่น้ำในถังของแจน และนี่น้ำในถังของตะวันนะคะ อ่ะ ดูง่ายๆเลย แบ่งออกเป็นสิบส่วนนะคะ เติมน้ำไปหนึ่ง สอง สาม ส่วน ก็แสดงว่าน้ำในถังของแจนเนี่ยมีสามส่วนสิบนั่นเอง มีทั้งหมดสามส่วนจากทั้งหมดสิบส่วนนะคะ ส่วนน้ำของตะวันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ นั่นก็คือ หกส่วนสิบนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดู สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ถามว่าจากข้อมูลถ้านำน้ำมาเทรวมกันในถังของตะวันจะได้ปริมาณน้ำคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของถัง แสดงว่าของแจนเนี่ยไปใส่ในของตะวันนะคะ นั่นก็คือการอะไรคะ บวกลบคูณหาร การบวกนั่นเองค่ะ บวกโดยเอาน้ำของตะวันตั้งนะคะ ตอนนี้ตะวันมีน้ำอยู่หกส่วนสิบนะคะ แล้วเทของแจนรวม มารวมกันก็คือบวกของแจนอีก สามส่วนสิบนั่นเองนะคะ การบวกเศษส่วนก็คือตัวเศษบวกตัวเศษ ตัวส่วนบวกตัวส่วน โดยที่ ตัวส่วนจะต้องมีค่า เท่ากัน อ่า ตัวส่วนเท่ากันเท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถบวกตัวเศษได้นะคะ อ่า ทีนี้ในข้อนี้ตัวส่วนมันเท่ากันแล้วเป็นสิบทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใส่ ส่วนสิบไว้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้จะต้องเท่ากันทุกตัวเนาะ อ่ะ ส่วนตัวข้างบนเราก็นำมาบวกกันได้เลย หกบวกสามก็ได้ หกก็คือ เจ็ด แปด เก้า ก็ได้เก้าส่วนสิบนี่แหละค่ะ เราได้คำตอบแล้ว เก้าส่วนสิบอยู่ข้อไหนเอ่ย อ่า อยู่ที่ข้อ สองนั่นเองค่ะ โอ้ ข้อนี้ง่ายมากๆเลย อืม ไปที่ข้อที่เจ็ดกันเลยนะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของเศษส่วนนะคะ โจทย์ ให้อะไรเรามาบ้าง โจทย์ให้ว่าให้นักเรียนหาค่า A B C A อยู่นี่ B อยู่นี่ C อยู่นี่ จากประโยคการลบต่อไปนี้นะคะ ทีนี้ลองมาอ่านให้หมดก่อน จากข้อมูล A B C มีค่าเท่าไหร่นะคะ แสดงว่าเขาจะให้หาจากด้านบนนะคะว่า A B C เรามีค่าเท่าไหร่ อ่ะ สิ่งที่เราจะต้องรู้ในบทนี้หรือว่าข้อนี้นะคะ นั่นก็คือการสลับที่นะคะ การสลับที่ การบวกและก็การลบนะคะ เมื่อนักเรียนเห็นเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ถ้าเราต้องการย้ายข้างนะคะ ยกตัวอย่างดูตรงกรอบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการย้ายข้าง เราจะย้ายข้างที่เป็น ด้านหนึ่งถ้าเป็นลบนะคะ ย้ายข้างไปจะกลายเป็น บวก ส่วนถ้ามันเป็นบวกย้ายข้างไปก็จะกลายเป็นลบนะคะ วิธีการคือเราจะเอาตัวที่เราไม่ทราบค่าเนี่ยทิ้งไว้ให้อยู่คนเดียวนะคะ โดดเดี่ยวเดียวดายเลยนะคะอ่ะมาดูกรอบแรกกันก่อนนะคะ กรอบตัว A จะเห็นว่าตัว A ของเราเนี่ยถูกทิ้งอยู่คนเดียวแล้ว เพราะฉะนั้นด้านซ้ายมือของเรา หกส่วนสิบเอ็ด และ สามส่วนสิบเอ็ด ก็สามารถนำมาลบกันได้เลยนะคะอ่ะสังเกตว่าตัวส่วนเป็นยังไงกัน เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ลบเฉพาะตัวเศษนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น A ก็น่าจะมีค่าเท่ากับ ครูฟ้าใช้เป็นสีแดงแล้วกันเนาะ เป็นคำตอบ อ่ะข้างล่างนะคะ สิบเอ็ด ใส่ สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะคะ ตัวส่วนเท่ากัน เราไม่ต้องไปลบกันนะ เราลบเฉพาะตัวเศษค่ะ หกลบสาม ก็เหลือ สามส่วนสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ โอเค เราได้ เราได้คำตอบกรอบที่หนึ่งแล้วนะ สามส่วนสิบเอ็ด อ่ะ เขียนใหม่ A เท่ากับ สามส่วนสิบเอ็ด นะคะ ต่อมาดูกรอบที่สอง กรอบ B นะคะ เราจะต้องย้ายข้างสลับไปมาเพื่อจะทำให้ B ต้องไปอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะอ่ะตอนนี้ B มันเป็นลบ นักเรียนเห็นไหมคะ หน้า B เป็นลบ นี่หน้า B เป็นเครื่องหมายลบ แสดงว่า B เนี่ยมีค่าเท่ากับลบ B นะคะ เราจะต้องย้าย B ไปอยู่อีกฟากหนึ่งเพื่อจะให้ B กลายเป็นบวกนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะครูฟ้าย้ายข้างไป B ก็จะอยู่คนเดียวละ ทีนี้ เก้าส่วนสิบสาม แล้วเราก็จะย้าย สองส่วนสิบสาม นี้ข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ข้ามไปอยู่ฝั่งด้านหน้านะคะ จากปกติ สองส่วนสิบสาม ถ้าไม่มีเครื่องหมายลบ แสดงว่าเขามีค่าเป็นบวกเนาะ พอเขาย้ายข้างมาปุ๊บ เขาจะต้องมีค่าเป็น ลบ นั่นเองค่ะ ก็เป็นลบสองส่วนสิบสาม อ่ะ ตรงนี้ทันไหมคะ ทันนะ เออ ต่อไปตัวส่วนเท่ากันแล้วคือ สิบสาม นะคะ ก็เอาตัวเศษมาลบกันได้เลย เพราะฉะนั้น b ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าลบสองเหลือ เจ็ด ตัวส่วนเหมือนเดิมคือ สิบสาม นะคะ ยากไหม เออ ตั้งสติดีๆนะ อ่ะ ต่อไปกรอบที่สามตัว C ค่ะ อ่ะ ตัว C ของเราถ้าไม่มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าแสดงว่ามีค่าเป็น บวกแล้ว อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทิ้ง C ให้อยู่ตัวเดียวด้วยการ นำลบสี่ส่วนสิบห้าย้ายข้างไปอยู่ฟากนู้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ใหม่เป็น c เท่ากับ สี่ส่วนสิบห้า เอ้ยไม่ใช่ c เท่ากับ เราย้ายตัวนี้ไปอยู่ด้านหลังเนาะ เพราะฉะนั้น c ตรงนี้ก็จะเท่ากับ เจ็ดส่วนสิบห้า บวกกับ สี่ส่วนสิบห้า งงไหม งงไหมว่าทำไมเป็นบวก สี่ส่วนสิบห้า เพราะว่าอะไร ใครบอกคุณครูได้บ้าง อ่า ถูกต้อง เพราะว่า สี่ส่วนสิบห้า มีค่าเป็นลบ ย้ายไปข้างหลังนี่ก็เลยเป็นบวกนะคะ พอเราบวกกันได้ปุ๊บ สิบห้า ส่วนสิบห้า เหมือนเดิม เลขตัวส่วนเท่ากัน ข้างบน เจ็ดบวกสี่ได้ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ส่วนสิบห้า อ่ะ ทีนี้เราก็อ่ะซูมออก ได้คำตอบแล้วนะคะว่า A มีค่าเท่ากับ สามส่วนสิบเอ็ด B เจ็ดส่วนสิบสาม และ C สิบเอ็ดส่วนสิบห้า เราก็ไปเทียบคำตอบดูเลยว่าข้อไหนถูกต้องนะคะ อ่ะ ข้อไหนเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่มี A เท่ากับ สามส่วนสิบเอ็ด อ่ะ มีสองข้อนะคะ ต่อไป B เท่ากับ เจ็ดส่วนสิบสาม ก็มีสองข้อ และอันสุดท้าย C เท่ากับ สิบเอ็ดส่วนสิบห้า มีอันเดียวคือข้อ สองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ สอง ค่ะทุกคน อ่า ยากไหม การสลับที่ การบวกการลบนะคะ ยังไม่ยากเท่าไหร่เนาะ ทบทวนได้ ต่อไปข้อที่แปดค่ะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของเศษส่วนนะคะ อ่ะ โจทย์ให้อะไรมาบ้าง สุดา ปราณี และสมใจมีน้ำตาลทรายดังนี้ สุดามี หนึ่งส่วนห้า กิโลกรัม ปราณีมี สองส่วนห้า กิโลกรัม สมใจมี สี่ส่วนห้า กิโลกรัม จากข้อมูลน้ำตาลทรายของสุดาและปราณีรวมกันหนักมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำตาลทรายของสมใจอยู่เท่าไหร่ อ่ะ เขาจะเอาปราณีกับสุดารวมกัน อ่ะ เพราะฉะนั้นตั้งทีมก่อน สุดากับปราณี อ่ะ สองคนนี้ รวมกันแสดงว่าเอามาบวก มากกว่าหรือน้อยกว่าของสมใจอยู่เท่าไหร่ นะเราต้องนำสุดากับปราณีเนี่ยมารวมกันก่อน แล้วเราถึงจะมาตรวจสอบได้ว่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากับสมใจ อ่า สุดามีหนึ่งส่วนห้า ปราณีมีสองส่วนห้า แสดงว่าสองคนนี้รวมกันได้สามส่วนห้านะคะ เรามาดู นี่สมใจมีสี่ส่วนห้า แสดงว่าสองคนนี้รวมกันมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ สาม มากกว่าหรือน้อยกว่าสี่ อ่า ถูกต้องน้อยกว่านะคะ น้อยกว่าคำตอบที่มีน้อยกว่ามีข้อสามกับข้อสี่ น้อยกว่าไปเท่าไหร่ แสดงว่าเราจะต้องเอาสองคนนี้ อ่ะ สองตัวนี้ มาทำอะไรกัน หาความต่างก็คือนำมาลบกัน เอาตัวมากตั้ง สี่ส่วนห้า ลบกับตัวน้อย สามส่วนห้า ตัวส่วนเท่ากันเขียนเหมือนเดิม ตัวเศษไม่เท่ากัน สี่ลบสามเหลือ หนึ่ง ตอบข้อ สาม ค่ะ สาม น้อยกว่าอยู่ หนึ่งส่วนห้า อ่ะ ข้อนี้ก็ถือว่าไม่ยากนะคะ ครูฟ้าว่ายังไม่ยาก หรือว่าง่ายทุกข้อก็ไม่รู้นะคะ ไปดูข้อที่เก้าค่ะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของเศษส่วนนะคะ เศษส่วนหลายข้อมากปีนี้ อ่ะ ในรูปภาพนะคะ ก็จะมีแม่ มีแก้ว มีกิ่งนะคะ แม่ขนมแบ่ง แม่แบ่งขนมเค้กออกเป็น สิบสอง ส่วนเท่าๆกัน อ่ะ นี่คือขนมเค้ก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ สมมติแม่แบ่งเค้กออกไป สิบสอง ส่วนเท่าๆกัน ทีนี้แบ่งให้น้องแก้วคนนี้นะคะ สี่ส่วนสิบสอง ของเค้ก นี่เค้กนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ สมมติว่ามันเท่ากันเนาะ <laughs> ทีนี้แม่แบ่งให้แก้วสีน้ำเงินไป สี่ ชิ้น ทั้งจากทั้งหมด สิบสอง ชิ้น แล้วก็แบ่งให้กิ่ง สีดำละกัน กิ่งเป็นสีดำ สาม ชิ้น อ่ะ คำถามก็คือ จากข้อมูลแม่เหลือขนมเค้กเท่าไหร่ อ่ะ นับไปเลย ง่ายมาก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แม่เหลือขนมทั้งหมด ห้า ชิ้น จากทั้งหมด สิบสอง ชิ้น ตอบข้อ ข้อไหน ห้าส่วนสิบสอง ข้อหนึ่งค่ะ โอ้ ข้อนี้ ข้อนี้ง่ายมาก มาก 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 ไม่มีข้อไหนง่ายกว่านี้แล้ว โอเคนะคะ เข้าใจตรงกันนะ อืม หรือเราจะคิดให้เป็นสมการคณิตศาสตร์ให้มันซับซ้อนขึ้นอีกนิดนึงก็คือ แบ่งให้แก้ว สี่ส่วนสิบสอง แบ่งให้กิ่ง สามส่วนสิบสอง แสดงว่าสองคนนี้รวมกันกินเค้กไปแล้ว เจ็ดส่วนสิบสอง อันนี้กินเค้กไปเท่านี้นะคะ อ่า นี่แก้ว อันนี้กิ่ง สองคนรวมกันกินเค้กไป เจ็ดส่วนสิบสอง จากเดิมเนี่ย เค้กมี สิบสอง ชิ้น จากทั้งหมด สิบสอง ชิ้น โดนกินไป เจ็ด ชิ้น จากทั้งหมด สิบสอง ชิ้น ก็เลยเหลือ ห้า ชิ้น จากทั้งหมด สิบสอง ชิ้น จะคิดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ครูฟ้าคิดว่าวิธีแรกง่ายสุดเนาะ ไปข้อที่สิบจ้า ข้อที่สิบนะคะ ครูให้นักเรียนสองคนเขียนแบบรูปดังนี้ มีจอยกับอาตีนะคะ จอยเขียนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สองร้อย สองร้อยยี่สิบห้า สามเหลี่ยม สองร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ไปเรื่อยๆ ตีเขียน สิบ หกสิบ อะไรไม่รู้ หนึ่งร้อย ร้อยยี่ ร้อยหกสิบ สองร้อยสิบ สองร้อยหกสิบ สามร้อยสิบ จากข้อมูลจำนวนที่แทนด้วยสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมมีค่าต่างกันเท่าไหร่มาเรามาหาก่อนสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมมีค่าเท่าไหร่จากแบบรูปที่เขากำหนดให้นี้นะคะ เรามาดูคู่แรกกันก่อนจากหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบแสดงว่ามันเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลง เพิ่มขึ้นแสดงว่าเราต้องใส่เครื่องหมายบวกหรือลบดีคะเพิ่มขึ้นอ่าบวกเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอ่ย จากยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบเพิ่มขึ้น ก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบลบด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะศูนย์ลบห้าไม่ได้ไปยืม ยืมห้ามาหนึ่ง สิบ ห้าก็เหลือสี่ ศูนย์ก็เป็นสิบ สิบลบห้าเหลือห้า สี่ลบสองเหลือสอง หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์แสดงว่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้านะคะคู่ต่อมาหนึ่งร้อยห้าสิบไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าลบกับหนึ่งร้อยห้าสิบเลยห้าลบศูนย์เหลือศูนย์ เจ็ดลบห้าเหลือสอง อุ้ยไม่ใช่ค่ะขออภัยพูดเร็วไปนิดหนึ่งห้าลบศูนย์เหลือห้า ห้าลบเจ็ด เจ็ดลบห้าเหลือสอง หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ก็ยี่สิบห้าอ่ะแสดงว่าตัวเลขเหล่านี้เพิ่มขึ้นทีละยี่สิบห้านะคะเพราะฉะนั้นตัวก่อนหน้าสามเหลี่ยมก็คือสองร้อยยี่สิบห้าจะไปยังสามเหลี่ยมได้ก็คือสองร้อยยี่สิบห้าเพิ่มขึ้นอีกยี่สิบห้านะคะนั่นก็คือการบวกนั่นเองอ่ะ ห้าบวกห้าได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองบวกสองได้สี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้าแล้วก็ดึงสองลงมาเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมของเราจึงมีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบนั่นเองนะคะขออนุญาตเขียนตรงนี้นะสองร้อยห้าสิบ ต่อมาอ่าครูเฟื่องฟ้าขออนุญาตลบตรงนี้นะคะที่ไม่พอเนาะ อ่ะลบต่อไป ดูสิบไปยังหกสิบก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ อ่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่หกสิบลบสิบเหลือ ห้าสิบเพิ่มขึ้นทีละห้าสิบ ต่อไปหกสิบจะไปบวกอีกเท่าไหร่อ่ะเราไม่แน่ใจเรามาดูคู่นี้ก่อน หกสิบไปหนึ่งร้อยยี่สิบก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเท่าไหร่สองร้อยสิบลบหนึ่งร้อยหกสิบ เอา ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ หนึ่งลบหกไม่ได้ไปยืมสอง สองเหลือหนึ่ง หนึ่งกลายเป็น ยืมมาสิบบวกอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบหกได้ห้า หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์แสดงว่าเพิ่มขึ้นทีละห้าสิบเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้น เราหา ตรงนี้ได้หรือยังคะ ได้แล้วหาได้จากการนำ ตัวก่อนหน้าสี่เหลี่ยมก็คือหกสิบไปบวกกับการเพิ่มขึ้นเท่าๆกันก็คือห้าสิบ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หกบวกห้าได้สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมของเรานี้จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ นั่นเอง ต่อมาสิ่งที่โจทย์ต้องการไม่ใช่ หนึ่งร้อยสิบ หรือ สองร้อยห้าสิบ ถ้าใครเผลอตอบสองตัวนี้ไปจบเลยผิดเลยนะคะ ข้อนี้ สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือแทนที่ด้วยสองตัวนี้แล้วมีค่าต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันเท่าไหร่ แปลว่านำมาลบกันนะคะ ต่างเท่าไหร่ ลบกันก็ต้องเอาตัวมากลบตัวน้อย ตัวมากคือสามเหลี่ยมคือสองร้อยห้าสิบ ลบกับตัวน้อยคือสี่เหลี่ยมหนึ่งร้อยสิบ ลบกันได้เท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ ลบหนึ่งร้อยสิบ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง ข้อนี้ตอบข้อสองนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ อย่ามีใครเผลอไปตอบ หนึ่งร้อยสิบ หรือ สองร้อยห้าสิบ เชียวนะคะ โอเค